สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงวันนี้ก็เอาเกี่ยวคุ้มรู กับสาระดีๆมาให้พี่ให้น้องช่อง ยูทูบ เกษตรหมูพอเพียงมาวันนี้ก็การสาธิตการตอนกิ่งลิ้นจี่ไซส์ใหญ่ๆครับพี่น้องใหญ่ๆประมาณนี้ครับวัดรอบประมาณ สามสี่ นิ้วน้อยนี่เนาะก็กิ่งใหญ่พี่น้องประมาณนี้แหละ ก็การตอนไม่ยังก่อนก่อนตอนนี้ให้ใส่บุญมีขูดเรียบร้อยครับขูดเนื้อเยื่อเอาเรียบร้อยแล้วก็อุปกรณ์ต้อง ใส่ถุงเบอร์ใหญ่พี่น้องคุยผ้าเบอร์ใหญ่ การก็คือแหวกครับ อ่า นี่ครับขั้นตอนนี้ก็คือประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่ะดูนี่ นี่ครับ ต่อตูดเขาก่อน ต่อไปก็ ล็อกตูดแล้วก็ ดันคุยกับข้าวครับเดี๋ยวแปะเข้าไป ใส่แห้งหลายพี่น้อง บ่ต้องตำให้สลัดนี่ ขอพอก่อน บ่สงวนลิขสิทธิ์พี่น้อง ให้ทำตามเลยแต่ว่าต้องเปลืองคุยกับข้าวหน่อยนึง อันนี้ดันเข้ามา ดันถุงดันถุง เออจับเลย อ่ะ อ่ะ ดึง เอาวันทูที่ เนี่ยมันเอาดึงไหม ฮะดึงไว้อ๋อ โอเคนั่นละโอเคแล้ว ก็แน่นนะ คือเฮามัดให้มันแน่นครับ ถ้ามัดให้รวมก็ระบบรากเขาสิค่อน นี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง ก็รอประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบวันพี่น้อง ระบบรากจะออกนี่ก่อนพี่น้องต้นใหญ่ครับ สูงใหญ่ ลิ้นจี่นอพอหนึ่งพี่น้องไซส์ใหญ่ๆมีที่เดียวในประเทศไทยครับคือเกษตรหมูพอเพียงครับบุญมีศิลปะพี่น้องสุดยอดครับ